ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีครับ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่จะพาไปจับปูม้าครับ ปูม้าเป็นปูทะเลชนิดหนึ่ง รู้ไหมครับว่าปูม้ามีสีอะไร ไหนใครคิดว่าสีส้มบ้าง บางคนเห็นปูม้าในจานก็เลยคิดว่าเขาสีส้มใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วปูม้าเนี่ยมีสีฟ้าจนถึงสีเทาหม่นครับ ส่วนท้องจะเป็นสีขาว จริงๆแล้วในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า blue crab หรือ flower crab หรือ blue swimming crab นะครับ ส่วนที่เราเห็นเป็นสีส้มคือส่วนที่เป็นสีฟ้าหรือเทามาก่อน พอโดนความร้อนก็จะเปลี่ยนเป็นสีครับ คล้ายๆกับสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆ เช่นกุ้งก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือแดงเวลาสุกนะครับ แล้วเคยสังเกตกันไหมครับว่าปูม้ามีขากี่ขากันแน่ ใช่แล้วมีทั้งหมด ห้า คู่ สิบ ขา ขาใหญ่ๆ เราจะเรียกว่าก้าม จะใช้เป็นอาวุธ และทำหน้าที่คล้ายกับมือของเราเนี่ยแหละครับ คือปูจะใช้ก้ามในการหยิบจับอาหารเข้าปาก ส่วนขาคู่ที่ สอง สาม สี่ จะมีขนาดเล็กๆ ยาวๆ ปลายก็จะแหลมๆ ใช้เดิน น้องๆเคยเห็นปูเดินกันไหมครับ เขาไม่ได้เดินตรงๆไปข้างหน้านะครับ แต่เขาจะเดินเอียงๆเฉียงๆ เมื่อก่อนเลยมีนิทานเรื่องแม่ปูกับลูกปู เล่าเรื่องการเดินเอียงๆของเขานี่แหละครับ ส่วนขาคู่สุดท้ายคือขาคู่ที่ห้า จะมีลักษณะพิเศษเหมือนกัน เพราะว่าส่วนปลายของขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นใบพายใหญ่ๆหน่อย ใช้ในการว่ายน้ำนะครับ แค่มองดูขาปูเนี่ยก็รู้สึกว่าพระเจ้าทรงสร้างได้อย่างอัศจรรย์มากๆเลย และปูแต่ละสายพันธุ์ยังมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันในรายละเอียดด้วยนะครับ อย่างเช่นปูนักกล้าม ปูมะพร้าว ปูเจ้าฟ้า แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยครับ น่าสนใจทุกตัวเลย ไว้เดี๋ยววันหลังพี่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะถ้าเล่าทุกตัวเนี่ยคงยาวเกินไป แค่ปูม้าที่ดูธรรมดาเนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจเลย ในประเทศไทยเราสามารถพบปูม้าได้เกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ ทั้งฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งทะเลอ่าวไทย โดยที่ที่ปูม้าจะอาศัยอยู่จะเป็นบริเวณปากแม่น้ำและแถบชายฝั่งทะเล ออกหากินในเวลากลางคืน โดยจะฝังตัวอยู่ใต้พื้นทรายและโผล่มาแค่ลูกตา ตาของปูเนี่ยเขาก็จะยื่นยาวๆออกมาได้นะครับ พี่ว่าบางคนก็น่าจะเคยไปวิ่งจับปูรวมตัวเล็กๆที่ชายหาดเวลาไปเที่ยวทะเลใช่ไหมครับ ปูม้าจะมีพฤติกรรมในการออกหากินคล้ายๆกับปูลมนี่แหละครับ แต่จะพบได้ในระดับน้ำลึกที่ไม่ลึกกว่า สี่สิบ เมตร และจะพบมากที่ระดับ เจ็ดถึงสามสิบ เมตร และนอกจากนี้ปูม้ายังชอบน้ำอุ่นด้วยนะครับ คือชอบหากินตรงที่น้ำอุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ในทะเลจะมีลำธารน้ำอุ่น และธารน้ำเย็นไหลเคลื่อนที่ไปมาอยู่นะครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ไว้ถ้ามีเวลาจะมาเล่าให้ฟังครั้งหน้า สำหรับพวกเราปูม้าก็หน้าตาคล้ายๆกันใช่เปล่า ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียแยกกันแทบไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ถ้าให้แยกสายพันธุ์ของปูม้าเนี่ยยิ่งยากกันไปใหญ่ เพราะในประเทศไทยของเรามีตั้ง สิบเก้า สายพันธุ์เลย ส่วนเรื่องเพศผู้เพศเมียเนี่ย พี่ว่าดูที่ตับปิ้งของมันเนี่ยน่าจะง่ายที่สุดแล้ว ตัวผู้ตับปิ้งของเขาจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมเล็กๆแหลมๆ ส่วนตัวเมียตับปิ้งจะกว้างและใหญ่กว่าตัวผู้ หรือเกือบจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลยครับ ในบางช่วงที่ตัวเมียกำลังอุ้มท้อง จะมีไข่ทะลักออกมาด้านนอกให้เห็นด้วยนะครับ ปูม้าตัวเมียจะมีไข่ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ฟองต่อตัว และสามารถวางไข่ได้ถึง สองล้านสามแสนสี่หมื่น ฟองต่อตัว เยอะมากเลยเนาะ คิดเล่นๆว่าถ้าพี่มีลูกสักหนึ่งร้อยคนเนี่ย ชีวิตก็คงเหนื่อยมากแน่ๆเลย แล้วเด็กๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าสัตว์ที่มีกระดองหรือเปลือกแข็งๆเนี่ย เขาจะโตตัวใหญ่ขึ้นได้ยังไง เฉลยก็คือ ปูม้ารวมทั้งปูชนิดอื่นๆ ก็จะขยายขนาดด้วยการลอกคราบครับ ช่วงลอกคราบใหม่ๆเนี่ย ตัวก็จะนุ่มนิ่ม หรือที่เราเรียกว่าปูนิ่มนั่นแหละครับ และอาหารของปูม้าก็อาจจะเป็นเพื่อนปูด้วยกันเองที่อ่อนแอ หรือเรียกว่ากัดกินกันเองเลยก็ได้ นอกจากนั้น พวกเขาก็ยังทำหน้าที่คล้ายกับเทศบาลดูแลความสะอาดของท้องทะเลด้วยนะครับ เพราะพวกเขาจะกินซากพืชและซากสัตว์เป็นอาหารด้วย นอกจากกัดกินกันเอง กินซากพืชซากสัตว์ แล้วก็ยังกินปลา กุ้ง แพลงก์ตอน และสัตว์ชนิดเล็กๆอื่นๆด้วย กลับมาที่การเดินของปูกันอีกสักนิดนะครับ ที่บอกว่าปูเดินเอียงหรือเดินแนวขวางไม่เดินตรงๆเนี่ย ก็เพราะพวกเขามีพฤติกรรมการย้ายถิ่นครับ โดยอาศัยสนามแม่เหล็กในการหาทิศทาง แล้วหูภายในของปูจะมีวัตถุแม่เหล็กขนาดเล็กเป็นตัวกำหนดทิศทางครับ แต่ว่าขั้วแม่เหล็กเหนือและใต้ของโลกเนี่ยได้พลิกกลับไปกลับมาหลายครั้ง วัตถุแม่เหล็กภายในหูของปูที่เดิมมีความสามารถในการกำหนดทิศทางก็เลยหายไป เพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ได้ในสนามแม่เหล็กที่กลับไปกลับมาของโลกเนี่ย ปูเลยไม่สามารถเดินไปข้างหน้าและไม่เดินถอยหลังครับ แต่เลือกที่จะเดินแนวขวางแทน และนอกจากนี้ขาของปูจะเป็นปล้องๆ และมีข้อต่อเป็นแบบยึดติดกันครับ หมุนไม่ได้ คล้ายๆถูกใส่เฝือกไว้เลย ปูเลยต้องเดินแนวขวางตามการเคลื่อนไหวของข้อต่อขาที่ขยับได้นั่นเองครับ
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกตัวให้แปลกและแตกต่างอย่างอัศจรรย์ และสั่งมนุษย์ให้เป็นผู้ดูแลค่ะ และในวันหนึ่งที่แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆก็จะนำพาพวกมันไป